มันตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ได้เข้าสู่เพศสมณะ พรรษาหลังวันสุดท้ายเลย แล้วก็อธิษฐานพรรษา เข้าพรรษาหลัง วันพรุ่งนี้แล้วเนาะ แต่ว่าปีนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มันไม่ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า
เฝ้าเพียรฝันถึงวัน
ก็ มาระลึกนึกถึง การบวช
วันหนึ่ง
ว่าโอ้เผลอประเดี๋ยวเดียวเนอะวันเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน
วันซึ่งไม่เคยมีในโลกนี้
บวชตั้งแต่ยังอยู่ในวัยที่แข็งแรง ไม่เคยเจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อะไรแล้วแข็งแรง นั่งสมาธิก็ค่อยเมื่อย
วันซึ่งใครๆก็คอยแม่รอเวลา
มีความสุข มีปิติมีความเบิกบานมีความสุขไปวันต่อวัน มันก็มีปัญหาเกิดขึ้น
วันวันนั้น ไม่เคยมี
ทุกวัน แต่ก็ไม่มีเวลาและอารมณ์ที่จะไปนึกถึงปัญหามัน เราไม่เกิดประโยชน์
ใช่เป็นเพียงความฝัน
มันมีทุกวัน ถึงจะแข็งแรงเดี๋ยวก็
นะวันหนึ่ง
มันก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดซูเปอร์แมน มันกับนั่นมีนั่นมีนี่มีเพราะพอบวชแล้วนี่
ใช่เป็นเพียงภาพ
วันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็สร้างวัด มันอย่างนั้น
และใช่เป็นเพียงบทสนทนา
สร้างวัดบวชได้แค่วันเดียว ก็คิดดูแล้วกันว่าถ้าต้องมาสร้างวัดเนี่ยโดย
ของกวี
ยังไม่มีที่ดินเลย
เป็นวันที่มีตัวตนให้ยนจริง ขอแต่เพียงให้เฝ้าฝันถึงวันนั้น